ใครเข้ามาแล้วกดแชร์1แชร์และพิมพ์คำว่ารอเลขปู่ VIP แค่ชุดเดียว สมมุติว่างวดนี้หนึ่งลงเลขชุดงวดหน้างวดนี้หนึ่งก็จะไม่ได้ลงเลขธูปปู่ในกลุ่มเลขในกลุ่มหนึ่งจะไม่แจกเลขธูปปู่เลยนะคะในกลุ่มหนึ่งจะไม่ได้แจกเลขธูปปู่เลยใครอยากได้นะคะก็คือหนึ่งจัดส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านหนึ่งจะลงเลขนะคะในกลุ่มแค่ชุดเดียว สวัสดี 5,000 คนดูเดี๋ยวปักหมุดคนต่อไปแล้วค่ะ สวัสดี 5,000 คนดูเดี๋ยวปักหมุดคนต่อไปแล้วค่ะบอกแล้วว่าโอนจริงพูดเลยนะคะคนอย่างน้ำหนึ่งพูดจริงโอนจริง พูดจริงแล้วก็โอนจริงนะคะ 5,000 บาท เตรียมตัวรับเลย
โอนจริงโอนไวค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าพร้อมเพย์ ไม่โอนพร้อมเพย์ หนึ่งไม่โอนพร้อมเพย์ขออย่างเดียว อ่ะ โอนก่อนสวัสดี 5,200 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์คำว่ารอเลขปู่พร้อมเลขบัญชีมาเดี๋ยว 5,500 คนดูหนึ่งปล่อยเลขปู่ อ่ะ จัดไปค่ะ 5,400 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์นะคะใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์คำว่ารอเลขปู่พร้อมเลขบัญชีมา ไม่ต้องคาดหวังให้ครูเป็นคนเรียบร้อยเพราะเป็นคนแรดไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยเลยสักครั้งเดียวในชีวิตกล้าพูดเลยไม่เคยเรียบร้อยมาให้แนวทางมาแจกตังค์นับตั้งแต่สวัสดี 6,000 คนดูค่ะเดี๋ยวปักต่อนะสวัสดี 6,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์คำว่ารอเลขปู่พร้อมเลขบัญชีมาหนึ่งขออนุญาตพูดต่อนิดนึง ใครที่เข้ามาแล้วฟังให้ดีเลยว่า รัฐบาลไทยนับตั้งแต่งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นต้นไปหนึ่งจะลงในกลุ่ม VIP เพียงแค่ชุดเดียวถ้าลงเลขชุดเต็มจะไม่ลงเลขธูปปู่ถ้าลงเลขธูปปู่จะไม่ลงเลขชุดเต็มเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อลดกระแสดราม่าว่า เลขอัน
เพจปลอม
หนึ่งก็จะทำการจัดส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านแต่ถ้าใคร ไปเจอเพจปลอมเลขธูปปู่ปลอมหรือเลขจริงปลอมอย่าไปแล้วพิมพ์เลขธูปปู่พร้อมเลขบัญชีมาใครเข้ามาแล้วกดแชร์1แชร์และพิมพ์รอเลขธูปปู่พร้อมเลขบัญชีมาค่ะ ขอ 6,800 คนดูหนึ่งจะปักหมุดคนต่อไปจ้ะ ขอ 6,800 คนดูหนึ่งจะปักหมุดคนต่อไปค่ะอ่ะคนดูหายลดลงไป100หนึ่งจะปล่อยเลขธูปปู่ เอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาเลขธูปปู่ไหมคะ เอาบอจ้ะ เอาบอ ขอ 7,000 คนค่ะ สิให้เลขธูปปู่ รัฐบาลไทยงวดนี้ ชอบ5ชอบเลข5ชอบเลข5มั่นใจเลข5ขอ 7,000 คนเร็วๆจะโอนให้คนนี้ 7,000 เร็วๆเร็วๆ 5,000 โอนไปแล้ว เร็วๆ 6,000 แล้วค่ะเร็วๆ สวัสดี 6,600 คนดูเข้ามาแล้ว1แชร์และพิมพ์รอเลขปู่พร้อมเลขบัญชีมา คอมเมนต์มันซ้ำหรือเปล่าเนาะ
อืม
ลองพิมพ์แค่สวัสดี 6,600 คนดูนะลองพิมพ์แค่เลขบัญชีสแลชธนาคารมาพอดีไม่ต้องพิมพ์คำว่ารอเลขปู่เพราะว่ามันขึ้นแต่คนที่ได้ไปแล้วหนึ่งจะเอาอีกเครื่องหนึ่งดู หนึ่งอยากให้แบบคอมเมนต์มันรันแล้วก็ให้เราแบบได้เห็น
ได้คนใหม่ๆบ้าง
ได้คนใหม่ๆบ้าง 6,700 คนดูแล้วอย่างนี้มา 6,800 คนดูปักหมุดคนต่อไป 6,800 คนดูปักหมุดคนต่อไปเกียรติหนึ่งได้หนึ่งไม่ว่าแต่เข้าในไลฟ์มาแล้วกดแชร์แล้วมาเอาตังค์ไปก่อนนะคะ
อืม
กดแชร์แล้วมาเอาตังค์ไปก่อนเกียรติดี 7,200 คนดู สวัสดี 7,200 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา 7,200 คนดูใครเข้ามาแล้วขอ1แชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา เราปล่อยเลขธูปปู่เลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รัฐบาลไทย หนึ่งให้แคปทีละชุดนะแคปตัวนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลขธูปปู่นะ รัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ
โอ้โห
เม็ดเดียวชอบตัวนี้เม็ดเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10เดี๋ยวไปเลขธูปปู่ก่อน เลขธูปปู่ 7,400 คนดู หนึ่งมั่นใจว่ามาวะ
งวดนี้เนาะ สวยมากเลยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สวัสดี 7,500 คนดู อันนี้เป็นเพจใหม่นะคะคนดูจะไม่เยอะเพราะว่าเพจเก่า1 ล้านนะคะแดงเรียบร้อยรอบินอย่างเดียวรอโบยบินไปสู่ท้องฟ้าอย่างเดียว หนึ่งไม่ใช่คนดี แต่ถ้าวันนี้เกลียดกูไม่ชอบกูเข้ามาแล้วกดแชร์ไลฟ์สดกู1 ครั้งแล้วพิมพ์เลขบัญชีมากูโอนตังให้ ปักหมุดใครทักไปถามเขาได้ว่าโอนจริงไหม ไม่รับปักหมุดเว็บพนันค่ะ ไม่ได้รับนะคะ เอาลิงก์มาฝากหน้าไลฟ์สด ตำรวจเขาดูอยู่มึงติดคุกกูไม่รู้ด้วยนะกูบอกก่อน พวกฝากบ้านหวยหน้าไลฟ์สดฝากซื้อหวยขายหวยหน้าไลฟ์สดกูอะตำรวจดูไลฟ์สดกูตลอดเวลาติดคุกกูไม่รู้ด้วยนะอีดอกมาให้กูไปประกันกูไม่ประกันนะจ๊ะ อ่ะ 7,100 คนดู ไม่มีอะไรเลย ให้แค่นี้แล้วก็จะบอกว่ารัฐบาลไทยลงในกลุ่มแค่ชุดเดียว รัฐบาลไทยลงในกลุ่มแค่ชุดเดียว แล้วก็คนที่เคยได้ไปแล้วเนี่ยวันนี้ที่โอนให้ใครหลายๆคนอะแล้วก็ไม่มีใครรีวิวคอมเมนต์มาเลยว่าได้จริงมีคนคอมเมนต์มาคนเดียวอะรอบหน้ากูจะไม่ปักพวกมึงแล้วเพราะกูจำได้ว่ามึงไม่รีวิวว่ากูโอนจริงแต่คนที่กูปักแล้วเขาบอกว่าเออกูโอนจริงอะไรรอได้ซ้ำได้เลยรอบหน้า รัฐบาลไทยลงแค่ เลขเดียวค่ะชุดเดียวในกลุ่ม อีกชุดหนึ่งใครอยากได้ส่งไปให้ที่บ้านลูกค้า CF ของแล้วส่งไปที่บ้านถามว่าราคาของที่ขายกูหั่นครึ่งอะ หั่นครึ่งเลยอะ ลดลงบางชิ้นมากกว่า 50% อะ
อืม
เพื่อ ให้คน CF ถึง แบบ 99 บาทส่งฟรีอย่างเงี้ย ก็คือคุณก็ได้แนวทางที่เป็นของจริงไปเลยที่บ้านเลขมั่นก็ไม่อั้นได้แล้วก็ไปซื้อเลยหาซื้อก่อนใคร
อืม ใช
พรุ่งนี้หนึ่งเริ่มเปิดให้ CF แล้วพรุ่งนี้หนึ่งเริ่มจัดส่งสินค้าเลย
ก็ได้ก่อนใครเลย
ใช่ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะขอหนึ่งวิ 6,400 คนดูอยากให้ ใครอยาก สนุกนะขอใช้คำว่าสนุกกัน
อืม
ขอเปิดรับ500 กล่อง
อืม
6,000 คนดูนะเอาแค่500 กล่องกล่องสุ่มเครื่องรางในร้านราคา99 บาทจะส่งฟรี
โอ้โห
กล่องสุ่มเครื่องรางในร้านราคา99 บาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ CF 99อ่ะเปิดสนุกว่าคน 6,000 กว่าคนก็อยากให้ ฟังนะกล่องสุ่มเครื่องรางในร้านราคา99 บาทจัดส่งฟรี2นะคะ ลุ้นแหวนทอง10 รางวัล3คุณได้แนวทางรัฐบาลไทยงวดหน้าไปในกล่องเลยจัดส่งให้เริ่มจัดส่งให้วันพรุ่งนี้เลย เริ่มจัดส่งให้วันพรุ่งนี้เลยคุณได้แนวทางรัฐบาลไทยไปในกล่องเลยใครรับพิมพ์ CF 99 บาทค่ะ99 บาทจัดส่งฟรีใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุด1ขอรับแค่500 กล่องค่ะ เครื่องราง99 บาทกล่องสุ่มเครื่องราง